หลุบหวายหลวงปู่ทวดนั่งอยู่นี่แหละ อันนี้ศีรษะท่าน อ่าศีรษะหลวงปู่ทวด อันนี้ด้านหลัง นี่ขา อันนี้ด้านหน้ามีพญานาค นั่งอยู่ นี่หลวงปู่ทวด นั่งหันหลังชนหิน นั่งสมาธิลักษณะ เหมือนหลวงปู่ทวดนั่ง สมาธิเนี่ยลักษณะ ทางขึ้นหลุบไป นั่นหลุบเหลา บรรยากาศ เต็มไปด้วย เฟิร์น ต้นหลุบหวายเขามีต้นหวาย ต้นหวายนี่ก็ยังมีแต่ดั้งเดิมมา นานแล้วมันมีหวายป่าที่เกิดขึ้นมา อันนี้ก็ไปหา ถ้ำจักรถ้ำสมบัติอยู่ข้างล่าง ถ้ำสมบัติอยู่ข้างล่างมี มีถ้ำสมบัติอยู่ข้างล่าง นี่ก็เขาไปทำเป็นที่พักในหลุบหวาย หลุบหวายอากาศก็ เย็น นั่นที่เคยปีนขึ้นไปข้างบนแล้ว ที่ พักภาวนาเคยปีนไปสมัย ยังแข็งแรงอยู่ทุกวันนี้ปีนไม่ได้ละ ปีนไปก็จะตก เคยปีนมาแล้ว นี่ หลุบหวาย มีต้นหวายต้นหวายมีบันได ลิงขึ้น ชันสูงชัน หลุบหวาย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ขึ้นไป ต้องระวังสุดๆ ทางขึ้น หลุบหวาย นี่หลุบหวายลึกกว่าหลุบเราอีก นี่สถานที่นี้ที่เคยได้กระดูกคนตาย เป็นฤาษีมานั่งตายที่นี่ ได้กระดูกเคยเคลียร์นานแล้ว กระดูกคนตายอาจจะเป็นเราก็ได้ที่ <coughs> ที่มานั่งทำความเพียรตายอยู่นี้ กระดูกโคนขา ที่แรกนึกว่าหินจับไปจับมาเป็นกระดูกแต่ว่านานละ หลายร้อยปี เป็นพันปีแต่ไม่ย่อยสลาย ก็ยัง มีอยู่ ทางลง ชันมาก นี่แหละ หลุบหวาย อุ้ย เดินระวังก็ได้เจ็บ ที่ราวตากผ้า ทางหลุบ นี่เมืองหน้าอยู่ข้างล่าง เป็นเมืองหน้าเหนือหน้าใต้ อยู่ข้างล่าง ที่สวน นี่ไปหลุบเหลา โอเค